ขายขายขาย ขาย สี่สิบ
พี่ออกมาเป่าด้วยกันเลยค่ะ
อีนั่นไม่ไหนวะน่ะ อ่ะให้ไป โอ้ย พี่
น่ารักที่สุด
พี่เสร็จตรงนี้พี่กลับบ้านกันแล้วเนาะคิดถึง เฮ้ยไปเอากระท้อนให้ติ๊บด้วยโอ้ย เดี๋ยวมากระซิบชายคอกูแน่นอนเลย อย่าไปทำลายนะต้องตรงนะ
อีกแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ระวัง
ระวัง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  โยนโยนยังไงอ่ะ เออรับไปรับ
ไม่แบ่งแบ่งกัน
แบ่งกันใหญ่
โอ้ยน่ารักที่สุดอ่ะ เย้
แบ่งกันใหญ่เลย
แล้วคนที่ไม่เอาว่ายังไงคะ
ดูดูถ่ายรูป
ช่วยหน่อยค่ะ โอ้ยแย่งกันใหญ่เลยอ่ะ บาสเป็นตาหักค่ะว่าตำรวจแหม
เป็นตาน่ารักเลยนะ ไม่ดังๆบอกว่าให้เป็นตาน่ารักเลยนะ
ออกมากันแล้ว ออกมาเลยค่ะ ออกมาเป่าข้างนอก
ออกมาเลยออกมาเลย
ออกมาเป่าข้างนอกแล้ว
ออกมาเลยกินข้าวด้วยกันมากินข้าวด้วยกันอย่าไปอยู่ในนั้นออกมา
มาที่นี่อาหารดีดนตรีเพราะ
สวยด้วยค่ะ
อย่าอยู่อดอยากเลยออกมาเถอะ อยู่ในอดอยากนะออกมาข้างนอกดีกว่าอาหารดีดนตรีเพราะ